จะต้นโพปกอยู่ แล้ววันที่ ต้นโพหรือว่าประตูหลังเนี่ยล้มลงไปข้างล่าง นั้นผมเห็นสิ่งมีชีวิตอยู่ใต้รถ
อันนี้เลยยอดไอ้ ข้ามไปต่อได้
ก็จะมี ข้อความ รอครับอยู่ครับ นส131ซึ่งคิดว่าน่าจะเป็นการบูรณะครั้งสุดท้าย ของพระอุโบสถหลังนี้ ก่อนถึงปัจจุบันนี้นะครับเพราะสมัยพ.ศ. 2455 ตุลาคม 2455ในการบูรณะโบสถ์นี้ครั้งสุดท้าย
131ค่ะ
นะครับ
131
131เราพา 131นะ อันนี้ไม่ได้บอกอะไรนะครับบอกว่าประวัตินี้นะครับ
เคยได้ฟัง สนุกดี เพิ่งเคยได้ฟัง
เออ